มันจำเป็นต้องเป็นแบบนี้จริงๆเหรอ แน่ใจนะว่าไม่มีหนทางอื่นอีกแล้วนะ ใช่ สถานภาพของเธอไม่แน่นอนมาก หากคุณไม่ถอดมดลูกออกตอนนี้ เธออาจจะตายได้ แต่สำหรับผู้หญิงในสังคมสมัยเก่า ภาวะมีบุตรยากหมายถึง ลืมมันไปก่อน ฉันต้องรักษาชีวิตของนางก่อน เอาล่ะ ฉันจะเริ่มการผ่าตัดเดี๋ยวนี้ บ้านเสียอยู่ในนั้นมาสี่ชั่วโมงแล้วนะ ท่านแน่ใจนะว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีนะ ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะ ข้าแน่ใจว่าป้านเสียจะต้องทำได้ พวกเจ้าเป็นใครกันนะ เจ้ามาทำอะไรที่บ้านของข้า คนเหล่านี้เป็นใคร จางเฟิง ท่านแม่ ในที่สุดท่านก็กลับมา ท่านแม่ คนผู้นี้คือพี่ชายของยูเมย พี่ชายของยูเมยงั้นเหรอ แล้วก็มาทำอะไรที่นี่กันล่ะ ยูเมยล่ะ อยู่ที่ไหน ยูเมยแท้งลูกวันนี้ หมอยังคงกำลังทำการรักษานางอยู่ในห้อง ในที่สุดก็เห็นผล ข้าเกือบจะคิดว่านางบวชนั่นจะให้ยาทำแท้งมาผิดซะอีก ท่านแม่ ท่านพูดอะไรนะ ท่านทำให้นางแท้งลูกงั้นเหรอ ปล่อยข้านะ มันแค่การแท้งบุตรไม่เห็นมีอะไรเป็นเรื่องใหญ่นี่ เจ้าเป็นผู้หญิงชั่วร้าย เจ้าเพิ่งฆ่าหลานของเจ้าเองนะ ก็ท่านอาจารย์บอกว่าเป็นเด็กผู้หญิงไง เราไม่มีเงินเหลือเพื่อเลี้ยงเด็กผู้หญิงหรอกนะ ท่านนางไม่อยากเสียลูกนะก็ควรจะอุ้มท้องเด็กผู้ชายสิ ใครบอกเจ้าว่าเด็กในท้องเป็นเด็กผู้หญิง ป่านเสีย ป่านเสีย เจ้าคงเหนื่อยมากเลยสินะ ข้าไม่เป็นไร เอาเด็กไปให้ยายแก่นั่น และให้นางดูหลานชายคนที่นางลงมือฆ่าด้วยตัวเองสิ ไร้สาระ ข้ารู้อยู่แล้วมันต้องเป็นเด็กผู้หญิง มันไม่มีทางจะเป็น เออ แล้วทำไมเจ้าไม่ดูด้วยตัวเองซะล่ะ เด็กอายุครรภ์หกเดือนโตมากพอที่จะบอกเพศได้แล้ว ข้าไม่เชื่อหรอก เอามันมานี่ ฟุบ ป่านเสีย น้องสาวข้าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้นางปลอดภัยแล้วแต่ว่า นี่เป็นไปไม่ได้ เป็นเด็กผู้ชายไปได้ยังไง แต่ท่านอาจารย์บอกว่า เจ้าคงจ่ายเงินให้พวกเขาไปมากเลยสินะ เขาคงสร้างเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเพื่อหลอกเอาเงินจากเจ้าอีกนะ นี่มันทุเรศสิ้นดีเลยนะ เจ้าเชื่อคนแปลกหน้าจนลงมือฆ่าหลานของตัวเองเนี่ยนะ ไร้สาระ ท่านอาจารย์ไม่เคยโกหกข้า ต้องเป็นเจ้า เจ้าฆ่าหลานชายของข้า เจ้าเลือกคนผิดแล้วนางผู้หญิง ปัง เจ้าฆ่าหลานชายของตัวเองโดยใช้ยาที่ไหนก็ไม่รู้ และตอนนี้เจ้าก็ยังมากล่าวโทษว่าเป็นความผิดของพวกเราอีกงั้นเหรอ หากวันนี้ข้าไม่ได้มาอยู่ที่นี่ เจ้าอาจจะได้ปลิดชีวิตคนถึงสองชีวิตเลยนะ ตอนนี้อยู่เหมยปลอดภัยดีจริงๆใช่ไหม ใช่ แต่ว่ายานั่นทำลายมดลูกของนาง ข้าจึงต้องตัดมันออกเพื่อรักษาชีวิตนางไว้ ขอบคุณท่านมากนะ ที่ช่วยชีวิตนางไว้ ส่วนเรื่องลูกของนาง ข้าจะไปปลอบนางเอง ตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว เราควรจะหาที่พักก่อนนะ เจ้าเองก็ต้องการพักผ่อนนะ เอางั้นก็ได้ หาสักที่ที่อยู่ใกล้แถวนี้ ข้าเป็นห่วงยู่เหมยนะ ถ้าเราไปแล้วนางจะต้องอยู่คนเดียว ได้สิ ข้าจะส่งคุณมาคอยเฝ้าที่นี่ไว้ เฮ้ยหวังว่ายู่เหมยจะรับเรื่องนี้ได้หลังจากที่เธอตื่นขึ้นมานะ ฉันเหนื่อยแล้วต้องการนอนหลับพักผ่อนแล้วจริงๆนะ เสร็จแล้วหรือเข้านอนกันเถอะ ป้านเสีย เรามามีลูกเป็นของตัวเองกันเถอะนะ เอ๊ะฮะอะไรนะ เรามามีลูกเป็นของตัวเองกันเถอะ อะไร เจ้าหมายถึงอะไร ข้าก็แค่เชิญชวนเจ้านะทำไมเจ้าถึงโต้ตอบรุนแรงนักล่ะ หรือว่าเจ้ากำลังตั้งตารออยู่ ไม่ใช่นะ เจ้าหยุดพูดได้แล้ว วันนี้ข้าผ่าตัดช่วยคน ข้าเหนื่อยมากเลย โอ้ เช่นนั้นข้าก็ไปเจอวันอื่นก็ได้ใช่ไหมล่ะ ไม่ได้ ป้านเสีย เจ้าไม่อยากมีลูกที่หน้าตาเหมือนเราสองคนเหรอ เด็กที่หน้าตาเหมือนกู้หานเหรอ ท่านแม่ ดูเหมือนจะน่ารักดีนะ ท่านแม่ข้าหิวแล้ว ท่านแม่มาเล่นกันเถอะ ท่านแม่ข้าง่วงแล้ว ท่านแม่หืมเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าจำไม่ผิดระบบอยากให้เรามีลูกสิบคนกับกู้หานนี่ เฮ้ย ลืมไปดีกว่าน่ากลัวจะตาย ได้ยังไงล่ะ ข้ารู้ว่าเจ้าไม่ชอบเด็ก แต่เจ้ายังไม่ได้เริ่มที่จะเอาชนะอุปสรรคของเจ้าเลยนะ พูดง่ายๆว่าเจ้าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับระบบเลย อาจารย์เลี้ยงข้ามาตั้งแต่เด็กๆ เขาเข้มงวดกับข้ามาก เพราะวันหนึ่งข้าจะต้องเข้ามาแทนที่เขา และข้าไม่เคยบ่นเรื่องนี้เลย แต่ว่า บางทีข้าก็อิจฉาคนมีครอบครัวจริงๆ ครอบครัวที่มีท่านแม่ที่อ่อนโยน และมีท่านพ่อที่เข้มงวด แต่เปี่ยมไปด้วยความรักที่คอยเลี้ยงดูลูกๆ ข้าพยายามตามหาความเป็นพ่อจากอาจารย์ แต่เจ้าก็รู้จักเขา ใช่ เจ้าจะมีวัยเด็กที่ยากลำบาก ข้าจึงอยากมีครอบครัวที่เป็นของตัวเอง ครอบครัวกับเจ้า ซิงเอ๋อและลูกของเรา ป้านเสีย เจ้าจะให้ครอบครัวแก่ข้าได้หรือเปล่า ครอบครัวงั้นเหรอ ข้าเคยคิดว่าตราบใดที่น้องอยู่กับข้า ทุกๆที่ที่ข้าไปจะเป็นบ้านของข้า พี่ครับ ดูสิว่าจะไปที่ไหน ข้าไม่เคยคาดหวังว่าการพบกันของเราจะเป็นแบบนี้ ความเจ็บปวดจากการสูญเสียน้องชายเป็นของจริง แต่ข้าเท่านั้นที่รู้ว่าสิ่งที่เจ็บปวดจริงๆก็คือ ความจริงที่ว่าข้าถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังอีกครั้ง ตึง เจ้าร้องไห้ทำไมป้านเสีย ข้าพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า ได้โปรดหยุดร้องให้เถอะนะ ลืมเรื่องลูกไปก็ได้ เราไม่มีลูกก็ได้พวกเรา มีแค่สิ่งเอ๋อก็พอแล้ว ฟุบ ข้าขอโทษ ข้าเพิ่งจำเรื่องในอดีตนะ ข้าให้สัญญาข้าจะช่วยสร้างครอบครัวให้เจ้า ครอบครัวที่มีเจ้า ข้าแล้วก็ซิงเอ๋อ ป้านเสีย อืม เออ เออ ขอบคุณเจ้ามากนะ ยินดีอย่างยิ่งสามีของข้า จุ๊บ เจ้าเพิ่งเรียกข้าว่าอะไรนะ พูดอีกทีสิ ข้าพูดอะไรออกไปนะเจ้าคนโง่ เจ้าแกล้งข้าเหรอ ข้าพูดผิดหรือไม่ เจ้าเคยเป็นเจ้าคนโง่มาก่อนไม่ใช่เหรอ ใช่ แต่ข้าเป็นแค่เจ้าโง่ของคนคนหนึ่งเท่านั้น เดาซิว่าใคร ข้าไม่อยากตอบแล้ว แต่เจ้าต้องตอบ กลางคืนยาวนานยิ่งนะ เจ้ามีเวลาเหลือเฟือที่จะคิดหาคำตอบนะ ข้าจะทำให้เจ้ายอมตอบข้าแต่โดยดี ตอนเช้านะบ้านตระกูลลูก ฮะ อยู่ไหม เจ้าฟื้นแล้ว ท่านพี่ นอนลงก่อนนะ ร่างกายเจ้ายังอ่อนแอ หลังจากผ่าตัดอยู่นะ ผ่าตัดเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ ข้าเข้าใจ ในที่สุดข้าก็ไม่สามารถรักษาลูกของข้าไว้ได้ อย่าเถอะ ยู่เหมย เจ้ายังสามารถมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขได้นะ แม้ว่าจะไม่มีลูกแล้ว ทำไมท่านพี่พูดอย่างนั้น ข้า จะไม่สามารถมีลูกได้อีกแล้วเหรอ ผู้หญิงคนนั้นช่างชั่วร้ายนะ นางวางยาพิษเจ้า ทำให้ร่างกายของเจ้าถูกทำลายไปมาก ป้านเสียจึงต้องทำเพื่อรักษาชีวิตของเจ้าไว้ ข้าเข้าใจแล้ว ข้าเข้าใจแล้ว พี่ปล่อยให้ข้าอยู่คนเดียวสักพักได้หรือเปล่า แต่ว่า ขอร้องแล้วค่ะ ก็ได้ ข้าจะอยู่ที่ประตู ถ้าเจ้าต้องการอะไร เรียกหาข้าได้เลยนะ ลูกๆของข้า ลูกข้า เฮ้ย ท่านหมอหนิง ทำไมเจ้ามาที่นี่แต่เช้าล่ะ ข้าเป็นห่วงยู่เหมยว่านางเป็นยังไงบ้างนะสิ ไอ้ยา ข้าเพิ่งจะบอกนางทุกอย่าง นางกำลังร้องไห้อยู่ในห้อง หวังว่านางจะผ่านมันไปได้โดยเร็ววัน นางจะต้องได้รับการดูแลและโภชนาการที่ดี บอกข้าว่าถ้านางต้องการอะไร ปนมาของข้าจะเอามาจากในเมืองให้นะ ขอบคุณเจ้ามากนะ ถ้าเจ้าต้องการความช่วยเหลือในอนาคต ข้าจะทำทุกอย่างเพื่อเจ้า และอีกอย่างหนึ่ง เป็นการที่ดีเจ้าดึงดูดซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้ง ยิ่งไปกว่านั้น เจ้าก็อย่าทำให้มันโจงจางนักสิ ป้านเสียเจ้าควรปกปิดมันไว้ดีกว่านะมันจะไม่ดีถ้ามีคนเห็นมันนะเอ๊ะ กูหาน ไม่ต้องห่วงป้านเสียตานจริงก็นำของมาให้ข้าแล้วครับท่าน ข้าอยากจะบอกเจ้าในตอนเช้าแต่เจ้าก็รีบออกไปเสียก่อนเพราะข้าคอยฟังเจ้าเสมอข้าก็เลยต้องพาเจ้ามาที่นี่ก่อนยังไงล่ะ เจ้ากำลังพูดว่าข้าผิดหรือ แน่นอนว่าไม่มันเป็นความผิดของข้าเอง อืม เออ ไม่น่าแปลกใจที่ลูกน้องของกูหวานไม่ต้องการมาที่นี่ข้าน่าจะอยู่บนหลังคากับเขาด้วยนะ ตึก นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าเอ๊ะว่าไงนะนี่ไม่ใช่เสียงที่ดีเอาอีเหมยนางคงตกลงมาจากเตียงนะ อยู่เหมย ฟุบ เจ้ากำลังทำอะไรนะ เจ้าเป็นบ้าไปแล้วหรือเจ้าคิดจะฆ่าตัวตายด้วยเรื่องแค่นี้เองหรือ เอามันมาให้ข้านะ เรื่องแค่นี้เหรอทำไมท่านถึงคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยล่ะ ท่านรู้หรือไม่ว่าจะผู้คนจำนวนมากเท่าไหร่ที่ตราหน้าข้าว่ายังไงบ้างถ้าหากข้ามีลูกไม่ได้นะ หากต้องมีชีวิตอยู่เช่นนี้ไม่สู้ข้าขอ เพี้ย โทษทีนะแต่ข้าทนฟังคำพูดของเจ้าไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นอะไรนะ เจ้าหมายความว่ายังไง เจ้าพยายามที่จะฆ่าตัวตายหลังจากที่รู้ว่าตัวเองมีลูกไม่ได้อย่างนั้นเหรอเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นโรงงานผลิตเด็กหรือไงน่ะ เจ้าก็พูดได้สิเจ้าไม่ใช่คนที่มีลูกไม่ได้นี่ เจ้าไม่ต้องมาสอนข้าคนเห็นแก่ตัว คนเห็นแก่ตัวเหรอ เจ้าเรียกสิ่งนี้ว่าเห็นแก่ตัวเอาล่ะข้าแสดงให้เจ้าเห็นว่าความไม่เห็นแก่ตัวคืออะไรนะ นี่คือสามีของข้าเขาต้องการลูกและข้าก็ตกลง เจ้ารู้ไหมมันหมายถึงอะไรมันหมายความว่านั่นเป็นการตัดสินใจของเราทั้งคู่และไม่มีวันเป็นสิ่งที่เขาตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง แต่ข้าไม่อยากมีลูกข้าก็จะทำตามความคิดของข้าแม้ว่าเขาจะขอหย่ากับข้าก็ตาม ปบ้านเสีย อย่ามากัดจังหวะข้าเจ้าก็รู้ว่าทำไม เพราะข้าแตกต่างจากเจ้าข้ารู้วิธีทำคลอดข้าสามารถหาเลี้ยงชีพได้โดยไม่ต้องพึ่งสามี สำหรับความคิดของผู้อื่นข้าไม่สนใจหรอกนะพวกเขาก็พูดในสิ่งที่พวกเขาอยากพูดส่วนข้าก็ใช้ชีวิตของข้าไป อันที่จริงข้าสนใจคนที่มีชีวิตอยู่มากกว่า ถ้าข้าตายพ่อแม่และสามีของข้าคงหัวใจสลายข้าก็จะอยู่ต่อไปไม่ว่าชีวิตจะยากเย็นเพียงใดก็ตาม แล้วเจ้าล่ะคิดถึงพี่ชายที่อยู่หน้าประตูตอนที่เจ้าหยิบกรรไกรขึ้นมาบ้างไหม เขาจะรู้สึกยังไงถ้าเขาเปิดประตูเพียงเพื่อพบศพของเจ้า เขาอยากให้เจ้าได้ดีกว่าใครๆในที่สุดเจ้าก็จะไม่เหลืออะไรแต่จะเป็นเพียงแค่คนขี้ขลาดและเห็นแก่ตัวคนหนึ่ง ข้า <laughs> อยู่ไหมฟุบ นางสลบไปเพราะว่านางอ่อนแอมากเกินไปข้าอาจจะช่วยอะไรไม่ได้มากนักออกไปจากที่นี่กันเถอะนะ ได้สิ ผู้หญิงในสังคมสมัยก่อนก็ดื้อดึงนะ ฉันสงสัยว่าถ้าเธอจะจริงจังกับคำพูดฉันจริงๆนะ ถ้าเธอยังยืนกรานที่จะฆ่าตัวตายหลังจากที่เธอตื่นนอน ฉันเกรงว่าฉันอาจจะช่วยเธอไม่ได้อีกเป็นครั้งที่สอง ป้านเสีย ป้านเสีย เจ้าได้ยินข้าไหม ป้านเสีย ปัง อืมอืมเอ๊ะ เอ๊ะ เออ ข้ารู้ว่านี่เป็นวิธีเดียวที่จะดึงความสนใจจากเจ้า เออเออ ขอโทษนะ ข้าเพิ่งรู้สึกตัวเมื่อกี้ เจ้าพูดว่าอะไรนะ ป้านเสีย เราอยู่ที่นี่มาหลายวันแล้ว เราควรจะกลับไปดีหรือเปล่า ตอนนี้ แต่ข้าค่อนข้างกังวลนะ ข้าจะเก็บผู้ใช้ไว้ที่นี่ ถ้าเจ้ากังวล เจ้าไม่ต้องห่วงนะ ท่านหมอหนิงดูแลยู่เหมยอยู่ นอกจากนี้ เจ้าคงยุ่งกับการเขียนใบสั่งยาให้หงเนียงอยู่ไม่ใช่เหรอ ใช่แล้ว งั้นเรากลับบ้านกันเถอะ อืม ใบสั่งยาอะไรเหรอ ข้าขอดูหน่อยได้ไหม บางทีข้าอาจจะช่วยเจ้าได้นะ เออ ดีล่ะ ฉันต้องการมีใครบางคนที่จะสอนฉันเกี่ยวกับพวกพืชสมุนไพรในโลกนี้ และเขายืนอยู่ตรงหน้าฉันแล้ว นี่มันดีมากเลย ข้ามีเรื่องจะถามเจ้า หาที่นั่งกันเถอะนะ <laughs> บอนเสียไม่สนใจข้าอีกแล้ว ร่างกายของนางถูกความเย็นเข้าแทรกซึมน่ะ ข้าอยากช่วยนางจริงๆ แต่ความรู้ของข้าเกี่ยวกับสมุนไพรมีอยู่ในวงแคบๆ ข้าสงสัยว่าเจ้าช่วยข้าได้ไหม ข้าเข้าใจ เจ้าเขียนใบสั่งยานี่เองหรือเปล่า ใช่ ข้ารวบรวมใบสั่งยาที่นางมีมาก่อนแล้ว ข้าเกรงว่ามันจะไม่ช่วยจริงๆ ข้าอยากรู้ว่ามีพวกพืชสมุนไพรอะไรที่ช่วยร่างกายของนางดีขึ้นได้โดยไม่มีผลข้างเคียง ช่วยร่างกายของนางดีขึ้นเหรอ อืม ข้าคิดว่าข้ารู้อะไรบางอย่างนะ จริงเหรอ มันคืออะไรล่ะ?